สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องไอ้คลิปนี้จะมาตอบคำถาม FC พี่น้อง คำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนั่นแหละ เพิ่นบอกว่าไอ้ ถ้าเราจะใส่ปุ๋ยไอ้ต้นเดือนไอ้ตุลานี่ มันจะได้ไหมมันจะทันไหมเพิ่นว่า ผมก็เลยสิมาตอบพี่น้องสิมาตอบ อันนี้ผมจะพูดจากประสบการณ์ ที่ผมประสบพบเจอเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือว่าอันดับแรกพี่น้องอันดับแรกนะ เราต้องรู้ก่อนว่า ข้าวของเราเนี่ยมันเป็นข้าวอะไรอย่างสมมุติอันนี้เป็นข้าวมะลิ105แม่นบ่พี่น้อง คือข้าวมะลิ105นี่มันจะออกรวงประมาณวันที่ 20-21 ตุลาก็คือเดือนนี้แหละพี่น้อง วันที่ 20-21 ตุลา แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะวันที่6วันที่7บ่ วันที่7มั้งวันนี้เนาะ แล้วจากวันที่7ไปถึงวันที่20ตุลานี่มันกี่วันพี่น้องมันจักมื้อ7 8 9 10 13วันนะพี่น้อง คือมันเป็นระยะที่กระชั้นชิดมากๆเลยนะพี่น้อง สำหรับผมผมคิดว่ามันช้าเกินไปพี่น้องมันช้าเกินไป มันแค่13วันเองอะมันช้าเกิน ปุ๋ยมันยังออกฤทธิ์ไม่เต็มที่เลย เผลอๆมันจะได้กินข้าวเอ้ยมันจะได้กินปุ๋ยหรือเปล่าไม่รู้มันยัง คือระยะเวลามันสั้นเกินไปพี่น้อง ระยะเวลามันสั้นเกินไปนี่พี่น้องเบิ่งเอานี่ ต้นข้าวเนี่ยมันกลมแบบมันกลมบวมเลยมันกลมบวมจนจะแตกแล้วนะ ผมว่าน่าจะอาทิตย์หน้านี่เนี่ยเหมือนอันเนี้ยมันกลมบวมแล้วเนี่ย บวมบวมบวมเป่งแล้วนะพี่น้องมันจนมันสิแตกแล้วนะ แล้วอันนี้มันต้นเดือนตุลานะเนาะ แล้วเรามาใส่ผมว่า มันช้าไปพี่น้อง ที่มันช้าไปเพราะอะไร เพราะว่าพี่น้องคือช่วงนี้นะพี่น้อง ช่วงนี้นะข้าวนะ มันจะไม่ค่อยหากินทางรากแล้วนะพี่น้อง มันจะไม่ค่อยหากินทางรากแล้วคือช่วงนี้มันจะดึงสารอาหารที่มันสะสมมาน่ะ ที่มันสะสมมามันตั้งแต่เล็กจนโตน่ะมันจะดึง สารอาหารพวกนั้นแหละมาใช้พี่น้องคือมันจะไม่ค่อยหาแล้วน่ะ เหมือน เปรียบเสมือนคนก็คือกับข้าวอะไรอยู่ในครัวนะมันจะใช้แค่ในครัวแค่นั้นแหละคือ เราจะไม่วิ่งออกไปหาข้างนอกแล้วนะ คือในครัวมีวัตถุดิบแค่ไหนมันก็จะทำแค่นั้นแล้วนะ แล้วอีกอันหนึ่งนะพี่น้อง ข้าวเนี่ย มันจะออกรวงอยู่แล้วใช่ไหม แล้วเราไปใส่ปุ๋ย พอเราใส่ปุ๋ยปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ต้นข้าวเนี่ย อ่อนแอพี่น้อง อ่อนแอเพราะอะไร เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะแตกรวงอยู่แล้ว แล้วเราไปเพิ่มปุ๋ยมันนะพี่น้อง ไปเพิ่มปุ๋ยปุ๊บเนี่ย มันทำให้พวกแมลงศัตรูพืชนะพี่น้องเข้าไปกัดกิน เข้าไปกัดกินต้นข้าว มันทำให้ต้นข้าวน่ะ เม็ดดำบ้าง บางทีก็ตายรวงบ้างนะพี่น้อง บางทีก็เพลี้ยลงบ้างนะ คือมันถึงวาระ คือมันจะคลอดแล้วนะ เหมือนคนน่ะเนาะ ถ้าจะบำรุงก็ต้องบำรุงในท้อง แต่นี้มันใกล้จะคลอดแล้วนะ มันก็เหมือนกรมวิชาการข้าวนะ เขาบอกว่า ให้ใส่ปุ๋ยก่อนข้าวออกรวง 30 วันนะพี่น้อง 30 วันเลยนะ เพื่ออะไร เพื่อให้ปุ๋ยมันหมดฤทธิ์ก่อนนะ หมดฤทธิ์ก่อนที่จะให้ข้าวมันแทงยอดนะ ถ้าปุ๋ยมันยังไม่หมดฤทธิ์แล้วข้าวมันแทงยอดนะ มันจะทำให้ข้าวเนี่ยอ่อนแอและพวกแมลงศัตรูพืชมันจะเข้าไปกัดกินพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องสังเกตบ่ ไอ้ผู้ใดไอ้ใส่ปุ๋ยหลายๆ ใส่ปุ๋ยช้าเนี่ย ข้าวจะตายยอดขาวหมดเลยอะ สังเกตบ่ นี่แหละผมถึงว่ามันช้าไปพี่น้องไม่อยากให้ใส่ ถ้าจำเป็นจริงๆ อยากใส่จริงๆพี่น้องผมแนะนำว่าให้ฉีดพ่นเอาดีกว่า ให้ฉีดปุ๋ยฉีดฮอร์โมนเอาดีกว่า ฉีดใส่ใบมันดีกว่า เพราะว่าใบเนี่ย ใบต้นข้าวก็เปรียบเสมือนห้องครัวของมัน เพราะว่ามันใช้สังเคราะห์แสงแม่นบ่ คือเราก็ฉีดปุ๋ยใส่ห้องครัวของมันเลย ฉีดใส่ใบของมันเลย มันจะยิงตรงเลยนะพี่น้อง แบบนี้จะดีกว่า แต่ถ้าเราไปใส่ปุ๋ยเม็ดนี่ มันไม่ค่อยกินปุ๋ยด้วยใช่ไหม ปุ๋ยมันก็ทิ้งบ้างได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะ ผมว่ามันไม่คุ้มค่าเท่าไหร่พี่น้อง มันไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ แต่ก็อันนี้สำหรับไอ้คนที่ปลูกข้าวเร็วนะพี่น้อง แต่ใครที่ปลูกข้าวช้าก็ใครที่ปลูกเดือนสิงหานะพี่น้อง เดือนตุลานี่ก็ยังพอทันอยู่ แต่ก็ส่วนน้อยเนาะเดือนสิงหาเนาะ แต่ก็ไม่ค่อยมีใครหรอก แต่ถ้าใครปลูกข้าวไอ้เดือนไอ้เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ย ผมว่าช่วงนี้เนี่ยมันช้าไปพี่น้องใส่ปุ๋ยช้าไปช่วงต้นเดือนตุลาเนี่ย พี่น้องก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาพูดให้ฟังมาเล่าให้ฟังมาแชร์ประสบการณ์พี่น้องไม่มีอะไรมาก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพี่น้องคลิปหน้านี่ผมจะพูดเรื่องไอ้ข้าวล้มนี่พี่น้อง ข้าวล้มแล้วก็วิธีแก้ปัญหาข้าวล้มพี่น้องว่าประสบการณ์ของผมผมจะแก้ยังไงที่มันไม่ให้ข้าวล้มเนาะรอติดตามเลยพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับสำบายดี